เปรี้ยวๆนัวๆซิมเลย มันไม่เผ็ดค่ะนะคะ ก็เลยใส่พริกป่นข้าวหม้อน้อยคอยรักสุกแล้วนะจ๊ะ มาให้รางวัลในการทำกับข้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะทำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะให้ผัวกินนะคะ ก็แบบว่าก่อนที่จะไปทำของแซ่บๆนัวๆนะคะ เราก็ต้องแซ่บก่อน แต่งตัวไปไหนนะคะ แต่งตัวอยู่บ้านทำกับข้าวให้ผัวกินเลิศๆค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูกับข้าวเราดีกว่า ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้เบิ่งคุณผู้แดงคุณผู้ดู นี่นะคะต้มซุปเปอร์ตีนไก่พร้อมโครงไก่อีกหนึ่งนะคะผัวบอกว่าอยากจะแทะโครงไก่ด้วยนะคะ ก็จัดไปนะคะ กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาครบนะคะ ก็จะไม่ให้น้องนั้นมีกลิ่นคาวนั่นเองนะคะน้องตีนเปื่อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะรสดีอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแซ่บหน่อยใส่หน่อยนะคะแซ่บหลายใส่หลายนะคะ โอ้ยความหอมความนัวไม่ต้องพูดถึงนะคะ ขอซดน้ำจากบาทก่อนนะคะ เคล็ดลับมันเจผัวเลิศเครื่องปรุงก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ มีอะไรก็หยุมหยุมใส่กันไป อาข่าตะไคร้ผักชีมะนาวใบมะกรูดแล้วก็พริกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาหั่นพริกหั่นมะนาวกันก่อน ในส่วนของพริกนั้นไม่ต้องหลายนะคะ เพราะว่าคุณผัวนั้นกินเผ็ดไม่ค่อยได้ นะคะก็จะมีพริกโขลกพอแตกๆผักชี มะนาว ฝานเป็นเปียงๆไว้นะคะ น้ำปลาผงชูรส นี่ค่ะคุณผัวกลับมาแล้วนะคะ พร้อมที่จะกินของแซ่บ ป้ามาให้รางวัลในการทำกับข้าว ก็ดี มาถึงตอนที่ต้องปรุงนะคะ คุณผัวนั้นไม่กินเผ็ดเราก็ใส่ไปนิดนึง โครงไก่หนึ่งโครงของเขา มะนาว มะนาวจากเปลือง ใส่ไปสองเปลือง เปรี้ยวๆนัวๆผักชีจ้า ตามด้วยน้ำปลาจ้า ขวดเบลเลอร์บาร่ามากแม่ เราเทใส่ช้อน จากนั้นเราก็โคเลโคเล ซิมเลย อืม มันไม่เผ็ดค่ะนะคะ ก็เลยใส่พริกป่นตื่มลงไปนะคะ ซดอีกจากบาทสองบาท กินข้าวน้ำกันนะคะ กินข้าวน้ำกันค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะ